หนูดีมันด้วยจ้า
พี่ไนล์ขุนเขา สไลด์มาเลยพี่ไนล์ โอ้โหพี่ดี เป็นยังไงบ้างพี่ดีสไลเดอร์ไหนขุนเขาสไลด์มาหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหขุนเขาเอ๊ะเอ๊ะพี่ดีพี่ดี
สนุก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่ดีนี่มันอะไรเนี่ย
ที่มันตาคิดดิ
เฮ้ยนี่มันเหล่าทีวีแมนนี่นะ
ตานี่ไง
อุ้ย อันนี้ก็สปิเกอร์แมนหรือเปล่า
เออ
เฮ้ย
คิดนี่อันนี้
อันนี้มันสกิบิดี้ทอยเล็ต
ไอ้ตัวนี้
อันนี้คืออะไรขุนเขา
สีไม่รู้เจเจแมน
อุ้ยอันนี้ก็เหล่าทีวีแมนใช่ไหมขุนเขา
โปรเจคเตอร์ครับ
เอ๊ะหรือว่าที่นี่จะเป็นสวนสนุกเหล่าสกิบิดี้
อ้า
กับสปิเกอร์แมนหรือเปล่าพี่ไนล์
อ้า อาจจะใช่ก็ได้
อุ้ยพี่ไนล์พี่ไนล์มามีคิดออกแล้วถ้างั้นน่ะเราลองขุดทรายดูดีไหมเพื่อเราจะเจออะไรในนี้เพราะว่า
อาบาย
เมื่อกี้อ่ะเราอยู่เฉยๆอ่ะก็มีการ์ดอ่ะลอยลงมาไหนขุนเขาลองขุดดูซิ
ใช่ครับ มาดูสิ
อุ้ยไหนลองขุดดูซิพี่ไนล์
มันมีเจอไหม
เฮ้ยอะไรอะไร
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอยู่ในนี้
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรพี่ไนล์
ไดคอมพิวเตอร์แมน
อะไรนะ
คอมพิวเตอร์แมน
คอมพิวเตอร์แมนเฮ้ย
ใช่ครับแม่คอมพิวเตอร์แมน
พี่ดีมันเหมือนในการ์ดที่เราตามหาเจอเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ยไหนลองขุดดูอีกสิ เฮ้ยพี่ดีเป็นอะไรอุ้ยทรายเข้าตาแล้วพี่ดีต้องระวังนะพี่ดีเฮ้ยพี่ดีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันรูจมูกหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันมีตาด้วยอ่ะ เฮ้ย
ไอ้ป่าจะครอบ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่ตอบ ว่า ไม่ใช่เบบี้
ตายแล้วตัวนี้มันคือสกิบิดี้ทอยเล็ตเฮ้ยน้องไนล์ทำไมหัวมันสีเขียวแบบนี้อ่ะ
ย้อมสีผม
อะไรนะ
ย้อมสีผมครับ
มันย้อมสีผมเหรอเนี่ยอุ้ยหน้าตาน่ากลัวมากเลยอะ
ใช่ครับ
อย่างนี้อะเราต้องรีบขุดเอาทีวีแมนมาช่วยเราเยอะๆดีไหมพี่ไนล์
ดีครับ
ไหนๆอยู่ตรงไหนอีกขุนเขาเฮ้ยขุนเขาวิ่งใหญ่เลยขุนเขาเจออะไร
เอาตรงไหนตรงไหนคุณเร็ว
ไหนขุนเขาขุดดูสิ ตรงไหนขุนเขา อุ้ยอะไรพี่ไนล์
โอ้
มันคือตัวอะไรอะ
ไม่รู้
ไหน
มันไม่มีในสกิบิดี้
มันเป็นที่ยังไม่อัปเกรดแน่เลยมันเป็นเหล่าทีวีแมนที่อัพยังไม่ได้อัปเกรด ขุนเขาขุนเขาลองขุดดูซิว่าเราเจอตัวอะไรอีกไหมเนี่ยดูสิสวนสนุกแห่งนี้นี่เป็นสวนสนุก เหล่าสกิบิดี้แน่เลยอะ
ยังไม่หมดมามี ยังไม่หมด
ยังไม่หมดหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขุนเขาเหมือนจะเจออะไรนะเนี่ย เฮ้ยอยู่นะอยู่นะ เฮ้ยขุนเขา นี่มัน
เออคาบอยทีวีแมนคาบอยทีวีแมน
ทีวีแมนเหรอ คาร์บอยทีวีแมนโอ้โหเท่จังเลยอ่ะดูสิมีปืนด้วยอ่ะทุกคน โอ้โห ดูสิ พี่ไนล์ เราเจอตัวทีวีแมนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะแสดงว่าที่นี่อะมีเหล่าทีวีแมนเต็มไปหมดทรายนี้เลยอะพี่ไนล์
ใช่มากเลย ใช่ครับแล้วก็มี Skibidi Toilet ด้วย
ใช่แล้วมี Skibidi Toilet ด้วยอะ
ใช่
โอ้โหพี่ไนล์ ตอนนี้เราก็ได้เหล่าทีวีแมนกับ Skibidi Toilet เยอะแยะแล้วอะ
ใช่ครับไปเล่นสวนสนุกกันค่ะ
ใช่ไหมพี่ดี ไปไปเล่นสวนสนุกกันดีกว่า มาเลย โอ้โห ทีวีแมนมาแล้ว โอ้โห จับไม่ทันเลยอะทุกคน
มืด
โอ้จุย
มา
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวไปดูพี่ดีสิพี่ดีจะลงในตัวนี้เหรออ่ะพี่ดีลงมา มาเลยพี่ดี ชูโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ไนล์ ใครอีกใครอีก
ขุนเขา
ขุนเขามาแล้วครับขุนเขาที่นี่เขาก็จะมีดูสิมีจระเข้ด้วยนะเนี่ย
ลงมาแล้ว
เฮ้ย อันนี้มันตัวอะไรขุนเขา
ฮิปโปโปเกมอน
ฮิปโปโปเทมัส
เราสามารถสไลเดอร์มันได้ด้วยนะคะ
ไหนทำยังไงอะสไลเดอร์ฮิปโปโอ้โห อ่ะสไลเดอร์มาเลยพี่ไนล์ ชู มีชิงช้าสวรรค์ด้วยเหรอ เฮ้ยทำไมอยู่นี่มีชิงช้าสวรรค์เฮ้ยจริงๆด้วยแล้วมันรับน้ำหนักพี่ดีได้ไหมเนี่ยทำไมมันอันเล็กจังเลยอะเข้าไปได้ไง
ได้
เอามามีจะแกว่งให้ จีเป็นไงพี่ดีสนุกไหม
สนุกมากอุ้ย
โอ้โห สนุกมากเลยอะบรรยากาศดีมากเลยอะทุกคนเอาเด็กๆตอนนี้มันก็ค่ำละ ไหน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 ละมามีจะพาไปสำรวจที่เซ็นทรัลกันว่าที่นี่มีอะไรบ้างพี่ดี
อย่างแรกนะคะ อันนี้ข่าวสดนะคะมาชมสนามที่ฉันบริวาร
เฮ้ย โอ้โห
ชอบเนี่ย
มีทั้งสระน้ำมีทั้งสวนเลยอะเฮ้ยพี่ดีเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปสำรวจเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมแบบมีเห็นต้นไม้ต้นนี้มันสั่นเองอะ
เพราะว่าเรามันพลาด
เฮ้ยไม่ใช่พี่ดี ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยอะไรเหรอพี่ดี พี่ดีเป็นไร โอ้โหพี่ดีตกใจป๊าป๊าตกใจป๊าป๊าเหรอ
ป๊า
นึกว่าอะไร นึกว่าอะไร
ไม่เมื่อกี้ป๊าป๊าเห็นอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้ป๊าก็เลยมาดู
เออแล้วเป็นอะไรอ่ะป๋า
แมว
แมว
เออมันมาไล่จับ
โอ้ย
มาตามจับแมว
สรุปแล้วเรามาสำรวจที่เซ็นทรัลนี้ก็คือไม่มีอะไรนะคะเพื่อนๆใช่ไหม
ไม่มีอะไรนะครับมีแต่แมว
มีแต่แมวนะพี่ดีนึกว่าอะไรเมื่อกี้ตกใจ นึกว่าผีเหรอ
เออ
ใช่เพื่อนช้อบแกล้งหนูแบบนี้
โอ ย สรุปแล้วผีก็ไม่มีจริงนะไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องหนูดีทีวีด้วยนะคะบ๊ายบายบุยบุย